ในขณะที่เขาถมดินนะครับ ตามที่เห็นครับ ตอนนี้ได้จ้างเขามาถมดินนะครับ ถมไปถมมานะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เจอขึ้นมาเลยครับ นี่ดันดินไปดันดินมานั่นแหละครับ เต้นอยู่ครับอึ่งอ่างครับ สงสัยมากับดินครับผม นี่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 ได้สองตัวเลยครับ อืม อืมอึ่งครับอึ่งมากับดินครับ เมื่อกี้น้าแกก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับนี่ อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วเนี่ยมันมากับดินครับ เวลาที่เขาดันปุ๊บมันก็จะวิ่งออกมานะครับ
ว้าได้อึ่ง
<laughs> นี่มากับดินครับนี่ แล้วเราผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ข้างล่างเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เจอแล้วหนึ่งตัวสงสัยจะต้องเดินดูแล้วแหละครับ
เออ
นี่ อืม อืม เดี๋ยวเอาไปให้แฟนเขาเอาไปปล่อย เอาไปปล่อยไว้ในสวนนะครับ มีตัวเดียว น่าจะไปปล่อยไว้ที่สวนกล้วยให้เขาไปอยู่ต่อไปตัวกำลังไข่เลยครับนี่ สงสารเขาอุ้ย
เอ้า ตก
อืม
อย่าไป
อืม อืม เอาไปปล่อยไว้ที่สวนด้วย ให้เขาไปอยู่ตรงดินทรายตรงนั้นน่ะ ในสวนกล้วยนี่ครับ ใหญ่เลยครับ นี่ครับ หน้าอื่นกับหน้าคนนี่มันยังไงเนาะนี่ <laughs> โอเคครับวันนี้ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับ
โอ้อึ่งตัวเมียด้วย
อึ่ง อึ่งบักใหญ่เลยเนี่ยครับ คนเดิมครับเจ้าของถมดินในเขตอำเภอสังขะครับน้าน้าอะไรนะครับ
ไหน อ๋อเท่าแก่สี
เท่าแก่สี
สีสี
สี
สี
ผมจำชื่อน้าไม่ได้
อ่า
ปีที่แล้วก็มาถ่ายน้าอยู่แต่ว่าปีนี้ลืมนะครับ
อ่า
ตอนปีนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าปีนั้นนะผมดำหรือเปล่าปีนี้มาผมขาวก็เลยจำไม่ได้ <laughs> โอเคครับวันนี้ได้ใช้บริการจากน้าครับเอาเดินไปไม่ก็เจออึ่งด้วยฮะ ครับผม